แม็กรีบคิดแผนการ แปลงร่างเป็นลัดโลแล้วแอบเข้าไปในบ้าน หลังจากค้นหาจนทั่ว ก็พบกล่องใบหนึ่ง เปิดออกมาเจอแต่อาวุธ เขาหยิบไม้ช็อตไฟฟ้าขึ้นมา แล้วด้วยความคิดสั้น เอามาลองช็อตตัวเอง พอแม็กฟื้นขึ้นมาก็ผ่านไปนานแล้ว รีบสวมรองเท้าของลัดโลแล้วรีบออกจากบ้าน พอเดินออกมาก็ชนเข้ากับลัดโลตัวจริงที่เพิ่งกลับมาพอดี อะไรวะเนี่ย เมื่อเห็นคนมาแอบปลอมตัวเป็นตัวเอง ลัดโลก็ลงมือชกต่อย กดแม็กติดกำแพงแน่น โชคดีที่แม็กมีไม้ช็อตไฟฟ้าอยู่ในมือ จึงช็อตลัดโลจนสลบไป จากนั้นก็มัดเขาไว้ ส่วนตัวเองแปลงร่างเป็นเด็กอ้วนคนหนึ่ง ถามลัดโลว่าซ่อนเงินไว้ที่ไหน แต่ไอหัวหน้าแก๊งแบบนี้จะกลัวเด็กน้อยได้ยังไง แม็กจึงเดินไปหลังประตู แล้วแปลงร่างใหม่เป็นสาวประเภทสอง คราวนี้ลัดโลถึงกับตกใจ ไม่รู้ว่าไปเผลอไปขัดแข้งขัดขาองค์กรไหนเข้า รีบสารภาพทันที ว่าเซตนาฬิกาทั้งหมดซ่อนอยู่หลังกระจกในห้องน้ำ พอได้นาฬิกามาแล้ว แม็กเตรียมจะช็อตลัดโลให้สลบ แต่จังหวะนั้นเอง ลูกน้องของลัดโลดัน